Tac Team พร้อมคอลัมน์หมายเลข 7 ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบฝายทดน้ำในแม่น้ำปิงที่ไหลผ่านบริเวณอำเภอเก้าเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ซึ่งชาวบ้านให้ข้อมูลว่าไม่สามารถใช้งานได้จริง เป็นอย่างไรนั้นไปติดตามจากคุณพัทธีรัตน์ประสิทธิ์ค่ะ
ฝนตกเนี่ยหรือเวลาหน้าฝนเนี่ยน้ำจะไหลออกแม่น้ำนะฮะ เพราะคลองมันแขวนอยู่ ฝายอันนี้ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยครับ ฮะถึงปีทีนึงเนี่ยฮะ ต้องช่วยกัน ออกค่าไฟฟ้าสูบน้ำใส่นา ไร่หนึ่งก็ประมาณ100 บาท150 บาท นะครับต้องช่วยกันนะฮะ
ซึ่งโครงการดังกล่าวอยู่ในความรับผิดชอบของโครงการชลประทานนครสวรรค์สำนักงานชลประทานที่ 3 ที่มีการจัดงบซ่อมบำรุงทุกปี เนื่องจากเป็นฝายชั่วคราว โดยล่าสุดในปี 2564 ใช้งบประมาณ 9,896,533 บาท แต่ชาวบ้านในพื้นที่ซึ่งส่วนหนึ่งมีอาชีพเกษตรกรเปิดเผยว่าที่ผ่านมาฝายดังกล่าวไม่มีประสิทธิภาพในการทดน้ำเพื่อเข้าคลองส่งน้ำโดยเฉพาะคลองดุมที่ปากคลองอยู่ใกล้กับไปรษณีย์อำเภอเก้าเลี้ยวที่ชาวบ้านต้องออกเงินสูบน้ำเข้าคลองเป็นประจำตลอดทั้งปี ซึ่งกรณีดังกล่าวโครงการชลประทานนครสวรรค์ชี้แจงว่า กรณีที่เกิดขึ้นมีการออกแบบให้ระดับฝายอยู่ในระดับเดียวกับธรณีประตูเข้าคลองซ้ายขวาที่ต้องการทดน้ำเข้าไป แต่ภายหลังมีการก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างเพื่อกันน้ำไหลกลับเข้าแม่น้ำปิงจึงทำให้ธรณีประตูของคลองสูงขึ้น จนชาวบ้านต้องติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อนำน้ำเข้าสู่คลองส่งน้ำ
ตั้งแต่ปี 2553 การออกแบบระดับสันฝาย เป้าหมายในการออกแบบ ให้ระดับสันฝายนะครับ เท่ากับธรณี ประตูน้ำ ธรณีประตูน้ำเนี่ยมีสองแห่งฝั่งขวาคือทางเขาดิน ออกแบบเท่าฝั่งขวาเลยเท่ากันเป๊ะเลยนะครับระดับธรณีแต่ฝั่งซ้าย ไม่เท่านะครับต่ำกว่า10 เซน ต่ำกว่า10 เซนแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นเมื่อวานที่เรายืนตรงสะพานนะครับ มีอาคารขวางทางน้ำเกิดขึ้น ซึ่ง ไม่ใช่ชลประทานทำ ไม่ใช่ชลประทานทำนะครับ ผมขอเทียบเคียงว่าบึงบรเพชรเช่นเดียวกันที่มี ปากคลองบรเพชรมีประตูหนึ่งครับที่ทางอบจ.สร้าง แต่ทางอบจ.ถ่ายโอนให้ชลประทาน ชลประทานพอถ่ายโอนเสร็จเราก็ไปรื้อฝายที่กั้นทางน้ำออกเมื่อไปทุบตรงนั้นออกไปสกัดออกน้ำจึงเข้าปกติ ตรงนี้ก็เช่นเดียวกัน ถ้าหากหน่วยงานที่ไปดำเนินการทำตรงนี้รื้อออกผมเชื่ออย่างยิ่งว่าน้ำเข้าปกติครับ เหมือนฝั่งเขาดิน ฝั่งเขาดินน้ำ แม้ไอ้สูงกว่า10 เซนด้วยนะครับไอ้นี่ต่ำกว่า10 เซนเขาดินเนี่ยเท่าสันฝายก็เข้าปกติ
และโครงการชลประทานนครสวรรค์ยังชี้แจงอีกว่าหลังจากนี้กรมชลประทานมีแผนที่จะเข้าไปทุบสิ่งปลูกสร้างดังกล่าวแน่ใจว่าจะสามารถแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นได้
กรมชลประทาน จัดเข้าแผนปี 2567 ในการทำฝั่งขวาทางฝั่งซ้ายเข้าเลี้ยวครับทำระบบใหม่ เป็นของ ได้ของดีเลยครับทีนี้ทางท่านผอ.สัญญาเวียนบริการตรงนั้นจะทำระบบใหม่พร้อมกับจะรื้อตรงนี้ด้วยแต่ว่าจะรื้อปี 67 อาจจะช้าไปนะครับ ยังไงก็ ถ้าอยู่ในของกรมชลประทานผมรื้อแล้ว นะถ้าเพราะมันเป็นต้นเหตุในการขวางทางน้ำจริงๆนะครับ
นอกจากนี้กรมชลประทานยังมีแผนที่จะยกฝายขึ้นตามความต้องการของประชาชนอีก1 เมตรซึ่งคาดว่าจะสามารถแก้ปัญหาได้ในปี 2566 โดยจะใช้งบประมาณ 110 ล้านบาทแต่อาจจะส่งผลกระทบกับพื้นที่ท้ายน้ำอย่างกรุงเทพมหานครที่ต้องการน้ำเพื่อผลักดันน้ำทะเลและผลิตน้ำประปาซึ่งหากมีความคืบหน้าอย่างไรคอลัมน์หมายเลข 7 จะติดตามนำมาเสนออีกครั้งแสนฤทธิ์ชุดกตัญญูถ่ายภาพสวัสดีครับ